คนที่จะมีสุขภาพช่องปากที่ดีอะไม่ได้แปลว่าต้องรวยค่ะ ที่กล้าพูดแบบนี้เพราะว่าคนไข้ที่มาหาหมออะไม่ได้รวย เรารู้ว่าเขาเก็บมาแบบไหน เรารู้ว่าเขามีอาชีพอะไร แต่ว่าเป็นคนที่มี passion มากๆกับการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองอะถ้าคุณไม่มีเงิน คุณมีสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท คุณจะเข้าไปนั่งรอใช้บริการกับเขาค่ะ ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกไม่อยากแลกเวลากับสิ่งตรงนั้น คุณจะพยายามเก็บเงินของคุณค่ะ เพื่อเอามาใช้บริการที่คลินิกที่คุณสามารถรับราคาได้ บางคลินิกอาจจะมีราคาที่เกินเอื้อมของคุณ แต่มันก็จะมีคลินิกที่เป็นราคาที่คุณโอเคอยู่ คุณแค่ต้องใช้พลังงานในการหาสิ่งนั้นเฉยๆ ไม่ใช่ว่าพอเราไปเจอคลินิกที่แพงปุ๊บคุณบอกว่าคุณเข้าคลินิกไม่ได้มันเกินตัวเกินไป ถ้าเราไม่มีทรัพยากรที่เป็นเงิน เราก็ต้องมีทรัพยากรที่เป็นความขยันน่ะ ที่เป็น เอ่อ ความตั้งใจอะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีได้แม้ไม่มีต้นทุนทางการเงินค่ะ